มาแต่บ้านได้เด้อเนี่ย ฮะ
ทำพวก
ทำพ่วง มาแต่บ้านได้เนี่ย
มาโทกานี่นะไกล
เออไกลๆเนาะ
เอาบ่กาแฟเอาบ่โอ้ขนาดเนาะเจ้าเนาะลอยมาเกินฮะ
อ่า บ่ บ่แม่นมาเผาบ่เนี่ยฮะ
มาเจอ
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนา เมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาแถวพี่แหละทำพ่วงนะทุกคนนะ นี่แหละ ผู้ที่พามาเมื่อนี้ก็ ขออาทิตย์
สบายดี
โอ้ในอันอยู่ในจุดนี้ฮะเข้าห้องกันยังเนี่ยฮะ
วัดภูถ้ำพวง
วัดภูถ้ำพวงเนาะ
แม่นแหละ
เออเอา
วัดภูถ้ำพวง
เมื่อนี้เป็นอะยังคนคือลายผิดปกติมื่อนี้ฮะ
มื้อนี้เป็นมื้อ สังฆทาน
สังฆทาน
มีคนหลายๆหมู่บ้านมารวมโตกันอยู่นี่
เออมารวมตัวกันเนาะ
แม่น
อ่าโอเคเดี๋ยวมื้อนี้ก็เดี๋ยวเราสิถ่ายบรรยากาศ หรือว่า ถ่ายนี่ให้ทุกคนได้รับชมนะ อ๋อพอขึ้นมานี่แนมลงไปแล้วเห็นหมดเลยทุกคนนะ ถือว่าสูงขนาดเลย
โอ้ที่นั่นบ้านโคกเนาะ
แม่น เนี่ยเบิ่งคือจะว่า
ต้นซีเมนต์บ้านเมืองเข่งบ่
อืม
จุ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 โกอยู่อยู่พุ่นผู้หัน
ว้าวคือขึ้นมานี่นี่เห็นหมดเนาะ
อืม
อยู่สูงขนาดเลย
ธรรมศาสตร์
เออธรรมชาตินะ
ตัวจะมามาจะมาเบิ่ง
โอ้
อยู่ขึ้นมาตะพวกนี่ แล้วมาเบิ่งส่วนต้นนี้ก็ขัก
อันนี้เพิ่น
อืม
เลี้ยงปลาเนี่ย เพิ่นเลี้ยงปลาปลาใหญ่ก็มี
อันนี้เห็นได้
ปลาใหญ่มันจะรักมันอยู่ลุ่มมันบ่ขึ้นมา
เออว่าแล้วก็เป็นอ่างนั่นนี่ก็เลี้ยงปลาไปเลย
แม่น
ตอนนี้คนกำลังหลั่งไหลมานะเพิ่นว่าใช้ๆกว่านี้แห่งลายมีห้องท่านพร้อมอยู่นี่นะ เออห้องท่านนี่อยู่ลุมนี้เนาะ อืม
สำหรับบ่นี่ก็แขก
อันนี้อะไร
แขกนะ
<laughs>
แขกแขก บ้านอื่นบ้านไกลเขาเจ้ามาเฮ็ดมาเฮ็ด
เออมาแล้วก็มาทางนี้
แม่นมากนั่ง
อืม
กินหยัง
ในเพิ่นกำลังเตรียม
มีหยังแหน่เดี๋ยวนี้มีหนึ่งปลา เรื่องตัวนี้เป็นแจวยังนี่ ตัวสาวเป็นแจวยังนี่
เจียวปลากระเต้าตัวนี้
ปลากระเต้าบ่นี่
โอ้เพิ่นเตรียมมันเตรียมเพศเลยเนาะ
แม่นแม่น
อืม
<laughs> เออ
แต่ว่าห้องท่านนี่
ผมทานยังบ่ทันมาผมทาน
ยังบ่ทันมาเนาะอยู่โซนเทิงเนาะห้องท่าน
ผมทานมาแล้วบ่ผมทาน ยัง
อืม
อันนั้นจักโมงเขาจะมา อยากทานแล้วเนี่ยนี่
ก็แสดง แส <laughs> ยังก็
อยากทาน
<laughs> เออโพดเลยเนาะ คือว่าหาก็กินมาของได้นะ
ว่าอยากอีกแล้วเป็นแบบว่าเป็นของวัดเด้อยากกินของของวัดบางที่
เออ
<laughs> มีบุญมีศีลนะเพิ่นนะ
เออนั่นนั่นบ่เอาเอา
เมนูเพิ่นเฮ็ด
<coughs> แสดงว่าคนนี่ไล่เลยเนาะ
หลายได้
อ่าสังเกตเบิ่งจากที่เพิ่นเตรียมของอยู่ของกินนี่
อันนั้นอันนั้นจักรสาวจักอันนั้นจักหมู่บ้านมา
สามสิบ
สามสิบสองหมู่บ้าน
สามสิบสองหมู่บ้านปอดเจ้า <laughs> เอออะที่ว่ามาโฮมอยู่บ่อนเดียวนี่นะมันเลยลายตอนนี้กำลังหลั่งไหลมาแล้ว
เพิ่นฮักก็เริ่มมา แม่น
ถ้าใช้ๆกว่านี้นี่ น่าสิลาย
เต็มเดินวัดเลย
เต็มเลย
นี่คันบักเบงกับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น
เออแม่นเลย เพราะว่ามื้ออื่นนี่เป็นวันศีลเนาะ แม่นบ่
มื้อวันสิ
มื้อเออมื้อวันศีลเนาะ บ่อัน ที่อันนี้ฮะยังก็กุฏิ
แม่น
เออเป็นบ่อนพักของพระสงฆ์เนาะ
แม่นแหละเป็นบ่อนพักของเพิ่น
เออ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นตูบน้อยๆน้อยๆได้อผู้
จุ่มหน่อยพุ่นเลย
หลายตูบจะได้อยู่เทิงผู้
ย้ายไปเลยพุ่น
เออ
อ่ะแถวลุ่มพุ่นก็มี
ส่วนหลุมอีกเนาะ
แม่น
อ่า
จัก
หึ
จักอีกแล้ว
ว้ายบ่าวไก่เขาจะบ่จักเนาะ
เออโอ้ บ่จักเนาะฮะ
บ่ได้ยีได้เสด็จไปจะไปยีเสด็จ
โอ้นี่ โอ้ได้มือกลองเนาะ อืม
เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกหลายหลาย
มา
ได้แล้ว เบิดแล้วบ่เอาเด้อเด้อแม่ใหญ่เด้อ หนึ่งสอง โอ้ อ้าว
มาแต่บ้านได้เนี่ย
มาโตการนี่นะไกล
เออไกลๆเนาะ
นี่ดีดี
มันโอกาส
บรรยากาศโอ
บ้านโอกาส
้
บ้านเดียวกันหมดเนาะ โอ
ยังคู่ยังคู่อากาศเบิด
้
โอ้ยังคู่อากาศเนาะยังคู่กันเลย
เอ อ
มาแต่บ้านเลยเนาะ
มันจะ
โอ
เอ้อ
โดนไว้เมืองเพ่งบ่ โดยโดยอ่า โอ้ นี่ขนาดเลย
<laughs>
ว้าว
อืม
เต่าเต่าทอด ลงแม่
อืมอืม
เก็บผม คือซีเมนต์วันวันอาทิตย์
ไหนพาไปจำวัดเอง
วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร
เออ
เพิ่นลึบเพิ่นบ่เลยเพิ่นจะเฮิงแล้วเพิ่น
เออแต่เฮิงเลยเนาะ
เพิ่นสร้างมาหลายปีเลย
โอ้ อะ
สร้างมาหลายปี
อะไรทางลงถ้ำบ่นี่ฮะ
แม่นแหละ
เออ
ทางนี่หันทางไปเบิ่งพระฤาษีไปกราบไหว้
อืม
เดี๋ยวบัดมาเอาจากไปเบิ่ง
เออ เดี๋ยวไปส้นนี่ก่อน
ไปดีกว่า
อ่ะ
ทำนี่หัน เป็นทำแปลว่าบุกเบิกที่มีวัดผู้ทำพ่วงเลยแหละทำเนี่ย
เออว่าแรกๆเลย
แรกๆเลย ตะกี้หกแห้ง
อืม โอ้สวยงามขนาดเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่มีคนมาอยู่เพิ่นเลยบ่ได้ปัดบ่ค่อยปัดปานใด
เออ
อาจารย์เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่
แต่ก่อนนี่มีพระอาจารย์ลงมาบ่
แม่น
เออ แต่มาส้นนี่รู้สึกว่า อับๆเนาะ มันเป็น มันบัง
บัง เฮ้ยบังอันนี้เด้
เออ
เพราะว่า
เพราะว่าลมเนี่ยมันมาโซนนะมันมานั่นนะ บัดอยู่ทั้งเทิงเย็นคักเลยนะ
เป็นแม่ อันนี้ช่วงหนึ่งเพิ่นปล่อยไปเพิ่นปาไปแบบว่าบ่มีคนมา รักษาดูแลนะ
โอ้
ก็มันนี่ ก็เฮิงเลยได้เพิ่นปาไปเพิ่นฮักก็มา
อันนี้คือมีทำเดียวนี่บ่อยู่นี่
ทำนี่ฮันเป็นทำเริ่มต้น
เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นทำอิฐที่มีวัดผู้ทำพ่วงทำนี่ฮะ
อ่า
ทำอิฐเลยตะกี้เป็นหินแต่แถวนี้
เออ
ชาวบ้านประชาชนซอยกันถากออกไปลงออกไปจักหน่อย ก็ใหญ่ขึ้นบัดนี้
อ่า
ก็มีพุ่นยิกผู้กับทั้งผู้ก็มีทั้งพุ่นมี
แล้วก็ส้นพุ่นเนาะ
แม่นมีถ้ำพระฤาษีมีหลายๆอย่างน่ะ
เอออ่ะ นี่ก็คือเฮามากอะมาเที่ยวนั่นแหละทุกคนนะมาเที่ยวเลยก็ถ่ายทุกคนได้รับชมไปนำ อ่าซึ่งว่า แบบเล่าเรื่องอิหยังก็ บ่ได้นะ <laughs> ซึ่งว่าเฮาก็มาเลาะเบิ่งตามมันนั่นแหละนะ แต่ เท่าที่เห็นก็ อันนั้นก็กว้างนี่ ทำที่วังได้เนี่ยนะ ความกว้างน่าสิประมาณสิบ สิบเมตรนะ มันเป็นเพิงหินเลยทุกคนนะ ฮะเดี๋ยวพาเลาะส้นนะ
พยายามนกนกไปคิดมาให้รักหลายหลายเลยนี่
เออนั่นนี่ไหน
แม่ หากบบ่ได้ยิ่งดอก
เออจะว่ามันลอยยิ่งอยู่
หากก็รู้สึกมึนๆอยู่ในใจ
เออ คันโมแมนอยู่วัดเออเสร็จแล้วเนาะ โอ้ สวยงามเลยคล้ายๆอยู่ผู้เลย เออกับผู้แล้วเนาะ
โอ้ยถึกแล้ว
<laughs> โมเมน
มันจะว่าถึกแล้ว
โมเมนคล้ายๆอยู่ผู้แล้วเป็นผู้เลย
จะพูดโลด
อืม โอ้
ฤาษี เป็นต่างขึ้น
เออตั้งแต่ปีสองพันสองพันเจ็ดเนาะ
แม่น
ออกใหม่สิบคำ เดือนเก่า นี่เป็นอันเพิ่นมาสร้างอันอันนี้ไว้นะ ให้ชาวบ้าน
ทางคนเที่ยวจึงเป็นหมดเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมา
เออ ว่าแลเพิ่นจัดอันช่วงอันนั้นเพิ่นจัดงานบุญอยู่บ่เนี่ย
จัดแหละ
เออ ว่าเลยมีงานบุญงานหยังอยู่เนาะแถวนี้
อันนั้นคือสงกรานต์
ช่วงสงกรานต์นี่ก็คนมาหลายเด้อเนาะ
โอ้คนร้ายนะ
เออ
สงกรานต์มาสงพระนี่พระร้าย
อืม
อันน่ะเอานำเอานำมาเป็นกระทังโหลด
โอ้
มาส่ง ตอนนี้เอาพระกันหลายองค์เด้ ที่ภาพมาเบิ่งตามที่เพิ่นเล่าคาดกันมาโฮงทำเต่าเพิ่นว่า
หงหานเตา
โฮงทำเต่าเป็นอยู่บ่อนใด
เออ
นี่เป็นพระเนาะ นาที่แม่นแล้วนี่
อันนี้บ่ เออ
อยู่สูงเนี่ยเพิ่นป้าไว้สูงเนี่ย
อืม บ่เห็นสุดแล้วบ่
ยันสุด
อะไรคืออันนี้คือมีเห็น
เฮ้ยบ่แม่นเห็นบ้านน่ะนะ
เออ เออเห็นบ้านบ่ <laughs> โอ้ทีมงานมักแต่ได้เห็นบ้านนะ
โอ้โหแนวนั้นบ่
เออ
โอ้โห
อาทิตย์ โอ้ผู้สาวมาแต่บ้านได้เด้น่ะ ฮะ
ทำพวก
ทำพ่วงเออ โอ้ยบ้านเดียวกับบัดทิตย์ได้เนาะ
บ้านเดียวกัน
โอ้คนเริ่มลงมาลายนะ โอ้ไปรุ่นกัน ไปรุ่นมาเที่ยว มาผู้สาวแล้วหมอนี่ <laughs>
สัตว์ขายเบียร์เนาะเพิ่นก็มาซอยมุทนาหรือว่ามาร่วมสมทบทุนฮอนนี่สามแสนกีบเนาะ หน้าบ่นี่ อันนี้มาร่วมสมทบทุนฮอนสร้างวัดวาศาสนาเนาะอ่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจดีเนาะ
นี่ก็เป็นเป็นโรงทานเนาะ
อ่ะ อันนี้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีความสุขให้
ให้กินฟรี
อ่า
เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้หูสวยและโกมาโนเจ้าให้ตื่นบานยามเจ้าปากเต่าตามให้
ให้แบบว่า เพิ่นให้ฟรีเพิ่นให้กินฟรีแบบว่าเพิ่นทานไปเลยนะเอา
อ่า
เสียงมวลนวลหู
ง่ายๆกันเลย เพิ่นบ่ได้เอาเงิน
ผู้ได้ฟังคาลมไว้หักคอม
เอาหยังนะ
แม่นแม่น
ตอมตุ้มเนาะพ่อแม่พี่น้องของเฮาได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกันร่วมสร้างวัดวาศาสนาเนาะ
อ่ะ
มีหยังกับเขามาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันเนาะอ่าทำบุญทำ
คนก็ค่อนข้างที่จะหลายแล้วเนาะ
แม่
ทานนำกันอ่ะมื้อนี้ก็มีหลายเจ้า
<laughs> บ่แม่นเตรียมตัวแล้วบ่เนี่ย
เยี่ยมเลยนี่
ภาพเจ้าศรัทธาที่เดินทางมาเนาะ
ต่อแถว ของ
อ่า
โอ้
ฟรีเนี่ย
มีหยังกะมาร่วมสมทบทุนฮอนเนาะอ่าชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศอันสดชื่นยินดีเนาะมีหยังกะเลือกเบิ่งเลือกส้มเนาะ
แน่นอนแน่นอนนะ เบิ่ง อ่า เพิ่นยืนท่าอยู่
อ่าพี่น้องบ้านเฮาอ่าอยู่ทั้งลมมันก็มีเด้ออยากไปเที่ยวไปเบิ่งไปส้มไปสักอ่ากระบูชาอ่าแนวใดกะมาหัวมุทนานำเป็นปัจจุปัจจัยเนาะเงินทองของของกันแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องของเฮาเพิ่นยังว่าพุทธศักราชลำข้ามเขต สองพัน ปลายพี่น้องเอ้ย
เอาเตรียมตัว อยู่ในวัดที่สภาของเราเนาะ นั้นระบานที่ว่าเตรียมเตรียมกันเนาะ อ่าตั้งที่อธิษฐานเออเออตั้งอธิษฐาน ผู้ที่เป็นประกาศเตือนเออเนาะ อาเป็นมาตะเกียนจากได้ เออบนมาจากอาจารย์ สังฆบูชามาภวตาอิพุตังรัตนะไตยังสารนังสามิ
<laughs> อืม โรงทาน
ปาริตาวาสาริกาสายตังปทันตาอาสิตาปทันตุ สัคเคกัมเมจโรเปกิริสีกระเตจันตะลิเถ วิหารตีหันตุ ยะรัตนังสังโฆโมพันตุ
นะ เริ่มเริ่มเวทเขาเลย
ธรรมัสาวันนะกะโลอนุภาทันตา
บ่
ธรรมัส
ประเทศเพียงประยืนทางหน้ารถ
โอ้ย
ทันตา
โอ้ยอยากกินน้ำอยากกินน้ำ
ธรรมั
<laughs>
โอ้แหง
สาวันนะกะโลอนุภาทันตา สาธุประโยชน์เพื่อนตู่พ้นโตเยเทวาสังฆาสัมมาคตาบุราเทวดาเจ้าทั้งหลาย บัดนี้พวกขนอกโคหอมพระเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ซึ่งทิศอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้ากับทั้งภูมิเทวดาเจ้าทั้งหลาย ซึ่งทิศในวิมานที่นอก
เอาอีกอันหนึ่ง
เทวดา
เอาบ่
พระบรก็ดี
เอาบ่กาแฟเอาบ่โอ้ขนาดเนาะเจ้าเนาะลอยมาเกิดฮะ
อ่า บ่ บ่แม่นมาเผาบ่เนี่ยฮะ
สถานที่ที่นี้ก็
มาเจอ
เ
มาเจอกันโดย
ดี
ออ
บังเอิญ
ขอ
บังเอิญ
ยัง
เออ
พระและนาค
อย่าว่าเมียอย่าว่าเมียตามคุ้ม
ทิศอยู่ใน
เออ
พึ่งโลกบนเหตุบ่เพียง
นะ ใจ
เห็นสบ่
อ้อมเมืองที่นี้ก็ดี
ลีคอยอีกโอ้ย
ขอพระ
อ๋อโถ
อันนี้
เกษตรบ้านเฮา
อันนี้กระโหงท่านบ่นี่เอามาแจกว่านี่กัน
<laughs>
เออ
อย่าว่าอย่าว่ามาแจกบ่ หิวตัวใหญ่เลยได้ไปเนาะ
โอ้ทิพเขาได้
เออ
นี่แต่ทิพเขาเต็มเลย
นี่แหละเกษตรบ้านเฮา
เท่าไหร่นี่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทเป็นเงินบาท
เออว่าอะไรเป็นอันนั้นเป็นเงินบาทหรือบ่ คอยว่าได้เจ็ดสิบพันนั่นน่ะ
คนอยู่แคบๆผ่าเด้
เจ็ดสิบบาท เออ
แต่เจ็ดสิบบาท เจ็ดหกกับสี่สิบสอง
อืม
เอาสี่สิบพันก็ได้ไป
สี่สิบพันเออเอาเอาไปก่อน
เอาไปก่อนเนาะ
<laughs> เอาไปก่อน
เงินมาทอนเนี่ยอยู่พระลานหินนี่มีเงินทอนเนี่ย
เหมือนว่าประเทศ
ฮะ
หวดเฮาเนี่ย เห็นบ่ที่เขาเอาลงคลิปนะ
แบบไหน
เอาฝรั่งเอาอันใส่อันกอบัวเด้ <laughs> ใส่เป็นหมวกกันเด้เออตลกดีเลย
โอ้ โอ้นาลีเนาะหวดนี่เนาะ
เออน่าเด้
คนลาวมันได้เฮ็ดเองนี่
โอ้ น่าได้
นาลี
เออ
แบบว่าเอาติวมันฮะเอาตู้ เปลือกมันฮะไป
เออมันโอ้มันทนแล้วนั่นน่ะเสือ
ไป แม่นแม่น
ทน
มันบ่เป็นไว้
อืม
เอาไว้อยู่
ของได้เนี่ยพากันนั่งพักจะข้าวหนึ่งครับโอ้ทีมงานเฮาเอาอีกเลยได้โอ้ โอ้แน่นอนได้ อ่ะเดี๋ยวบัดนี้ก็พากัน เดินทาง อ่าไปอันอันนั้นพุ่นแหละทุกคนไปอัน ไปหน้าบ่อาทิตย์นะ เดี๋ยวไปหาพักผ่อนแล้วก็ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พุ่น และ ในช่วงตอน ยามค่ำๆประมาณนั้นนะแล้วพวกเราสิพากัน เดินทางเข้าป่า อะไรเอาอีกเลย เจ้าในเพียงกระกระโดดเลยปูดู
ของฟรีอีเด้
นะกระปุ่น โอ้เอา
แม่นครับปุ้น ของฟรีของฟรี
โอ้แน่นอนแน่นอนนะ
กินไปก่อนได้
เออ อะไรบัดนี้เดินทางไปน่าจะบ่
แม่นแหละ
ไปหาพักผ่อนอยู่กันนะ
ไปหน้า ไปพักผ่อนก่อน
เออเดี๋ยวช่วงมันค่ำๆหาจังเดินทางเข้าป่า
สิพาเพิ่นไปบรรยากาศตรงหน้าบรรยากาศเย็นๆ
เออเอา